สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมฟักทอง อายุ 66 วันนะคะ หลังจากผสมเกสรได้ 10 วันค่ะ อันนี้ร่องยอด 7 เมตรนะคะ หนามากเลยค่ะ แล้วก็ชิดกันเนี่ย สงสัยรอบหน้าจะต้องปลูก 10 เมตรแล้วค่ะ แล้วก็สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูค่ะ พาเดินดูที่ติดลูกแล้วนะคะ หลังจากผสมเกสรนะคะ อันนี้เลิกผสมแล้วนะคะ หลังจากผสมเกสรแล้ว 10 วันค่ะ ว่าลูกจะโตขนาดไหน บางลูกก็น่าจะวิ่งเข้า 5 โลแล้วนะคะ ฟักทองผสมเกสรได้ 10 วันนะคะ ตอนนี้วิ่งเข้า 5 โลแล้วค่ะ กำลังโต อันนี้ยังเขียวยังจะขยายได้อีกเยอะนะคะ ลูกใหญ่มาก อันนี้ไม่ได้ซูมนะคะ เต็มเฟรมกล้องเลยค่ะ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วเจอฝนตกหนักมาก 2-3 วันติดกันไม่รู้ว่าจะผสมติดเยอะแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องเอาเท่าที่ได้ละค่ะ ส่วนลูกที่ติดแล้วก็โตแล้ววิ่งเข้า 4 โล 5 โลแล้ว ลูกยังจะขยายได้เยอะนะคะ อันนี้ใช้ปุ๋ยขี้ค้างคาวนะคะ สวยมากปกติปลูกทุกรอบก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนี้นะคะ มาใช้ขี้ค้างคาวเนี่ย ก็เลยดูสวยงามมาก แล้วก็ใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าใบบัวอีกค่ะ ดูความใหญ่ของเขานะคะ อันนี้ไม่ได้ตัดยอดนะคะ ปล่อยค่ะ ต้นไหนที่เขาติดลูกแล้วเขาก็จะยอดเขาก็จะหดลงนะคะ เหมือนต้นเนี้ย ที่ว่าลูกเขาโตเกือบ 5 โลแล้วลูกเขาก็จะยอดเขาก็จะหดลงนะคะ เขาก็จะไม่ไปต่อค่ะ วันนี้ก็พามาอัปเดตฟักทอง 66 วันนะคะ หลังจากผสมเกสร 10 วัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ